ไอ้นี่แผนที่ประเทศไทยโดยภาพรวม เรากำลังอยู่ที่พิษณุโลก ตรงนี้นะนี่ถัดออกไปทางตะวันตกเป็นสุโขทัย ถัดไปทาง ข้างล่างลงมาเป็นเมืองศรีเทพอยู่ เพชรบูรณ์ เมืองศรีเทพแล้วเมืองเสมานี่ปราสาทพนมวันนี่เมืองพิมายนี่นครราชสีมา ลพบุรีละโว อยุธยา มันจะเกี่ยวข้องกันนะครับ ซึ่งดูแล้ว เท่าที่เขาพูดกันมาเรื่องมหาเถรศรีศรัทธามันไม่เห็นจะเกี่ยวไปเกี่ยวกับโคราชแต่ ผมคิดว่าหลักฐานมันเกี่ยวนะครับ
ครับ
จะต้องอธิบายหลายอย่าง โดยสรุปก่อนพระมหาเถรศรีศรัทธาคือใครนะครับ
ครับ
พระมหาเถรศรีศรัทธา หนึ่งเอาชื่อมหาเถรศรีศรัทธาก่อนเป็นชื่อได้จากสมณศักดิ์อย่างสั้น สมณศักดิ์นะครับ
ตอนบวช
เป็นชื่อพระ ของเจ้านายเมืองสองแควก็คือเมืองนี้ ที่บวชเป็นภิกษุ เจ้านายเมืองเนี่ยไปบวช เป็นภิกษุ แล้วแสวงบุญไปลังกาเมื่อประมาณ700 ปีที่แล้วประมาณพ.ศ. 1800 1900 นี่ทั้งหมดประมาณนะครับไม่มีทางที่จะ รู้เรื่องจริงได้โดยประมาณทั้งสิ้น แล้วก็กลับจากลังกาไปอยู่ที่เมืองสุโขทัย
ครับ
แล้วก็ทำจารึกวัดศรีชุมจารึกสุโขทัยหลักที่สอง ที่เรารู้รายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ประเด็นที่สอง เป็นเรื่องสำคัญมาก พระมหาเถรศรีศรัทธาเนี่ยเป็นภิกษุข้ามพรมแดนรัฐ คือไม่สังกัดรัฐ
ครับ
ความเป็นภิกษุของท่านเนี่ยไม่มีรัฐ นั้นข้ามพรมแดนของความเป็นรัฐ มีบทบาทสำคัญมากต่อการผนึกความเป็นปึกแผ่นของชาวสยามและ ความเป็นไทย โดยหนึ่ง ใช้ พุทธศาสนาลัทธิเถรวาทแบบลังกา แล้วก็สอง อักษรไทยสลักหินที่แผ่ทั่วดินแดนภายใน
ครับ
เพราะฉะนั้นสามพระมหาเถรโดยทั่วไปแล้ว คนเข้าใจว่าพระมหาเถรเนี่ยเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์สุโขทัย แต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่สุโขทัย พระมหาเถรมีความสำคัญอย่างแท้จริงต่อต้นทางประวัติศาสตร์ประเทศไทย พระมหาเถรศรีศรัทธาเป็นเรื่องศาสนาการเมือง ศาสนาไม่ได้อยู่โดดๆ อย่างน้อยที่สุดตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมาแล้ว ศาสนาก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองของพระเจ้าอโศกมาตลอด
ครับ
แล้วก็เป็นต้นแบบให้ศาสนาพุทธที่แผ่เข้ามาถึงดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาตลอดเพียงแต่เราไม่พูดกันพระมหาเถรเนี่ย
ครับ
ออกบวชแล้วไปลังกา ไม่ใช่ไปคนเดียวไม่ใช่ตีตั๋ว รถไฟหรือไม่ใช่ตีตั๋วเรือตีตั๋วเครื่องบินแล้วไปเองอยากทัวร์ลังกาก็ไปไม่ใช่ครับต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเป็นที่รับรู้ของเจ้านายทั้งชนชั้นนำทั้งหมดของรัฐเครือญาติทั้งหมด โดยเฉพาะเมืองราชเมืองอโยธยาเมืองสุโขทัยเมืองสุพรรณภูมิและจนกระทั่งไปถึงเมืองลังกาก็ต้องรู้เรื่อง ว่าจะมีพระสงฆ์ไป และเป็นเจ้านายด้วย ต้องติดต่อกันมาก่อนแล้วทั้งนั้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีเป้าหมายทางการเมืองเพื่อลงหลักปักฐานเถรวาทแบบลังกาให้ได้รับความศรัทธาเหนือความเชื่อแบบอื่น สมัยนั้นมันเริ่มต้นของเถรวาทแบบลังกาเพราะฉะนั้นความเชื่อแบบอื่นตั้งแต่สมัยทวารวดีที่เราพูดกันเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่ก่อน ยังแข็งแรงอยู่ เพราะฉะนั้นมันต้องต่อสู้กันน่ะ ทั้งนี้การเผยแพร่เถรวาทแบบลังกาต้องการให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาต้องทำด้วยภาษาไทยด้วยอักษรไทยที่เพิ่งมีใหม่เพื่อแสดงความเป็นเอกภาพของสยามประเทศและต้องการขยายอำนาจให้เติบโตขึ้นอีก ทั้งหมดเป็นเรื่องงานการเมืองนะครับไม่ใช่เรื่องโดดๆเพราะในการเดินทางของพระมหาเถรไม่ใช่เรื่องไปเที่ยว
มีนัยยะ อ่า
ความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยสมัยโบราณมีความสัมพันธ์ทางการเมืองแบบเครือญาติและเป็นเครือข่ายทางการค้าการเมืองทั้งหมด
อืม
เส้นทางความสัมพันธ์ของพิษณุโลกสุโขทัยผ่านเมืองศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์พระมหาเถรศรีศรัทธาเกิดที่เมืองสะหลวงสองแควที่พิษณุโลกเติบโตและบวชที่เมืองราชนครราชสีมาแสวงบุญไปลังกาแล้วกลับไปแต่งเรื่องราวธรรมศิลาจารึกที่สุโขทัยเพราะฉะนั้นเกี่ยวพันทั้งหมดนะครับทีนี้ต้องบอกซะก่อนว่าผมไม่ได้ศึกษาด้วยตนเองไม่ใช่ครับ
โอ้ เป็น โอ้โห เออข้อมูลมาจากไหน
ผมเก็บรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย จริงๆผมก็ได้จากศิลาจารึกหลักที่2วัดศรีชุมนั่นแหละมันฉบับผลการสัมมนาเมื่อพ.ศ. 2523 ประมาณ44
ครับ
ปีที่แล้วนะครับหอสมุดแห่งชาติเป็นคนจัดการและพิมพ์เป็นเล่มออกมา2ศิลาจารึกวัดเขากบเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นี่อยู่ในประชุมศิลาจารึกภาคที่1ไอ้นักวิชาการเขารู้จักกันดีนะครับ
ที่นครสวรรค์
3การอธิบายศิลาจารึกสมัยสุโขทัยของอาจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นคร อีกอันหนึ่งก็คืออาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโพดมท่านทำงานวิจัยเรื่องสุโขทัยไว้ซึ่งมันเกี่ยวพันกับเรื่อง
มา
มหาเถรอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
แต่คนสำคัญที่สำคัญที่สุดของผมก็คือคุณไมเคิลไรท์นะครับ คุณไมเคิลไรท์ ซึ่งเป็นชาวอังกฤษ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมได้จากอาจารย์รุ่งโรจน์พิรมอนุกูลช่วยผมค้นคว้าเรื่องนี้แยะเพราะผมสงสัยตรงไหนผมก็โทรศัพท์ไปบอกอาจารย์รุ่งโรจน์เฮ้ยช่วยค้นให้ทีรวมทั้งอาจารย์ศิริพจน์เหล่ามันะเจริญผมถามหลายคนนะครับ ไม่ใช่รู้มาคนเดียวเดี๋ยวไม่ใช่นะครับ
เออ
แต่การตีความเนี่ยผมเอามาตีความเองเท่านั้นเพราะนั้นผิดพลาดอะไรมันเรื่องของผมละแต่ข้อมูลเนี่ยผมได้มาจากคนอื่น
ครับ
ทีนี้ไอ้คุณไมเคิลไลท์ผมต้องอธิบายต้องยกย่องเขาเป็นกรณีพิเศษ
เพราะเอ่ยถึงบ่อย
คุณไมเคิลไลท์เนี่ยมันชื่อเป็นภาษาอังกฤษเขาเป็นชาวอังกฤษนะครับนี่รูปถ่ายเขาอยู่นี้นี่ลายเส้น
เรื่องนี้
ลายมือเขาอยู่ลึกๆข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
ภาษาไทยด้วยนะ
ลายมือเขาเองเขียนภาษาไทยเขียนต้นฉบับส่งศิลปวัฒนธรรมนั่นแหละ ไอ้นี่นะครับ หน้าตาอย่างนี้ ฝรั่งแท้นะครับ
ภาษาไทย
ไม่ใช่ฝรั่งดองผมตั้งชื่อเขาว่าฝรั่งคลั่งสยาม
เออ
คลั่งชิบหายคลั่งความเป็นสยาม แต่ย้ำนะครับคุณไมเคิลไรท์เนี่ยไม่มีการันตรงทอทหารนะครับ ผมเห็น ใช้ทอทหารกันทั่วไปแต่ย้ำตรงนี้เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนบอกผมเอง
อ่า
คือคุณไมเคิลไรท์เขาเป็นคนบอกผมเองว่าไม่มีการันหรอก เขาต้องการให้อ่านไรท์
right อ่า
เดิมทีเนี่ย ผมเขียนชื่อเขาสะกดด้วยตอเต่าด้วยซ้ำไปเขามาแก้เองเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับไมเคิลไรท์ไม่มีการัน เกิด 12 เมษายน 2483 ตาย 7 มกราคม 2552 อายุ 69 ปี เป็นชาวอังกฤษ เขาว่าเมืองเซาท์แฮมป์ตันจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบจบปริญญาตรีอักษรศาสตร์หนีออกจากบ้านไปอยู่ลังกาไปรับจ้างทั่วไปอยู่2
เดี๋ยว
ปี
หนีด้วยนะ
หนีเพราะเขาเล่าให้ผมฟังเองเขาบอกเขาหนีแม่เขาไม่ชอบอยู่กับแม่
<laughs> อ๋อ
แม่บังคับเขาเยอะแยะเขาเลยหนีแม่
หนีแม่ไปอยู่ลังกาด้วยโอ้โห
แต่ขอประทานโทษนะครับ เมื่อบั้นปลายชีวิต เขารับแม่จากอังกฤษมาอยู่ที่กรุงเทพ
โอ้
และแม่เขา ตายที่กรุงเทพเขาทำศพเผาศพแบบพุทธนะครับ ที่วัดมกุฏ แต่เขาเล่าให้ผมฟังเขาหนีแม่มาเพราะฉะนั้นเขารักแม่ของเขามากเขาคิดถึงแม่เขาตลอดนะครับ เขาไปรับจ้างอยู่ลังกาเรา2 ปีเขาเคยเล่าให้ผมฟังเองว่าผมถามว่ามึงรับจ้างทำอะไรวะผมก็นึกว่าขึ้นต้นมะพร้าวผมก็เดาๆนะ <laughs> เคยรับจ้างแสดงหนังตัวประกอบ
โอ้เป็นนักแสดง
<laughs> ตัวประกอบ ผู้แสดงสมทบ <laughs> สุ่มเสี่ยงเข้ามาเมืองไทย ไปตายอันดับหน้า แต่แน่นอนเขาก็มีเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว มันเกี่ยวข้องกับ พุทธศาสนานั่นแหละเพราะเขาบอกเขามาบวชในกรุงเทพนั่นแหละ แล้วก็ถูกชวนไปทำงานธนาคารกรุงเทพที่สำนักงานใหญ่นะครับ หน้าที่คือแปลรายงานประจำปีของธนาคารกรุงเทพ หน้าที่ประจำหน้าที่ทางการแต่หน้าที่ไม่ทางการคือสรุปข่าวต่างประเทศทุกวัน ให้ผู้จัดการใหญ่คือคุณบุญชูโรจนเสถียร
โอ้
หลังจากนั้นเขาเริ่มเบื่อเบื่องานในแปลข่าวเขาเล่าให้ผมฟังเองเขาก็เลยขอโอนย้ายไปอยู่สำนักงานศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพที่สาขาผ่านฟ้า และไปเกษียณที่ศูนย์สังคีตศิลป์เกษียณอายุเมื่อ 2543 คุณขรรค์ชัย บุนปานก็ให้มาเขียนบทความประจำมติชนเข้ามาทำงานที่มติชนคุณไมเคิลไลท์ศึกษาภาษาไทยด้วยตนเอง อ่านภาษาไทยด้วยตนเองอ่านพงศาวดาร
โอ้
ร้ายกาจไปกว่านั้น อ่านศิลาจารึก ศิลาจารึกสุโขทัยอ่านทุกหลัก
อ่านเองด้วย
อ่านเองศึกษาเอง้โดยเฉพาะหลักที่สองคือจารึกวัดศรีชมไม่รู้จะคุยกับใครที่ธนาคารกรุงเทพ
โอ <laughs> คุยไม่รู้เรื่อง
มาคุยไม่รู้เรื่องไม่มีใครอยากคุยด้วย
<laughs> เออ
คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็พาคุณไมเคิลไลท์
เออ
มาฝากกินเหล้ากับผม
อ๋อ
ที่ร้านสกายไฮถนนลาดดำเนิน
ข้าวต้มสกายอ่า
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำศิลปวัฒนธรรม
โอ้
ก็กินเหล้ากันสองคนคุยกันแต่เรื่องพ่อขุนรามคำแหงคุยกันเรื่องจารึกสุโขทัยคุยกันเรื่องศรีศรัทธา จนกระทั่งผมตัดสินใจออกหนังสือศิลปวัฒนธรรมเมื่อพ.ศ. 2522 ก็ให้คุณไมเคิลไลท์เขียนเรื่องแรกเรื่องส้วมสุโขทัย
โอ้โห
ยังไม่ได้เขียนเรื่องจารึกหลักสองนะครับ
ครับ
จากเรื่องส้วมสุโขทัยทีนี้แหละก็เริ่มต้นเอาเรื่องศิลาจารึกศรีศรัทธา
อ๋อ มันไล่มาเป็น
ตั้งกันหลังพ.ศ. 2522 เพราะฉะนั้นมันถกเถียงกันอยู่ทุกวันจนกระทั่งเขียนในศิลปวัฒนธรรมเรื่องมหาเถรศรีศรัทธาไปลังกาเนี่ย
คือฮาเลย
นักวิชาการเริ่ม ตั้งสติแล้วมาพูดกันใหม่ กรณีสำคัญที่สุดที่คุณไมเคิลไลท์พูดเรื่องว่า พระมหาธาตุหลวงในจารึกหลักสอง ขอมเรียกพระธม คือเจดีย์พระปฐมเจดีย์ นั่นแหละ
เริ่มถกกัน
จนกระทั่ง หอสมุดแห่งชาติ จัดสัมมนาจารึกวัดศรีชมเมื่อพ.ศ. 2523
อืม
เขาส่งจดหมายมาเชิญบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมก็ส่งคุณไมเคิลไลท์เป็นผู้เชี่ยวชาญจากศิลปวัฒนธรรมไปร่วมประชุมสัมมนาศิลาจารึกหลักที่สองที่หอสมุดแห่งชาติ ผม ก็รับความรู้ข้อมูลคือผมเนี่ยอ่านจารึกหลักสองมาก่อนคุณไมเคิลไลท์
อ่าอ่า
แต่ไม่รู้เรื่อง ไม่ get จนกระทั่งคุยในวงเล่ากับคุณไมเคิลไลท์ก็เริ่ม get เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งจริงเว้ยแม่งใช่เว้ย ในที่สุดก็ไปเขียนหนังสือ2 เล่มเรื่องศรีศรัทธากับเรื่องพระปฐมเจดีย์ เรื่องศรีศรัทธาธนาคารกรุงศรีพิมพ์แจกลูกค้า
โอ้โห
34 ปีแล้ว 2533 กับ
พิมพ์แจกด้วย
พระปฐมเจดีย์นี่2545 22 ปีมาแล้ว ทั้งสองเล่มส่วนหนึ่งเนี่ย มันคือข้อมูลจากคุณไมเคิลไลท์ที่เขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกผมแล้วผมเอามาจากเขา แต่เขียนบอกไว้หมดในเล่มว่าเอามาจากคุณไมเคิลไลท์ ทีนี้ มันจำเป็นจะต้องมาบอกว่าขอยกเลิกทั้งหมดเพราะผมไม่เห็นด้วยแล้วไอ้สิ่งที่เขียนไป
อัปเดตใหม่แล้ว
อันอัปเดตใหม่ข้อมูลใหม่มาแล้วเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผม เขียนเอาไว้แล้ว ขอยกเลิกทั้งหมด เพราะว่ามันอัปเดตข้อมูลใหม่ซึ่งจะเล่าต่อไปนี้นะฮะ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง